ในสถานการณ์จำลองที่ตึงเครียดที่สุดแห่งปีกองทัพอากาศไทยได้ส่งสัญญาณเข้มระดับสูงสุดหลังตรวจพบความเคลื่อนไหวผิดปกติจากกองกำลังกัมพูชาตามแนวชายแดนทำให้ไทยต้องยกระดับมาตรการทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศอย่างพร้อมเพรียงเครื่องบินรบไทยถูกสั่งให้บินลาดตระเวนกดดันต่อเนื่องโฉบต่ำใกล้เขตแดนเพื่อแสดงศักยภาพและย้ำเตือนว่าทุกพื้นที่อยู่ในการควบคุมของไทยอย่างใกล้ชิดสร้างความตื่นตะลึงและหวั่นไหวในฝั่งตรงข้ามทันทีขณะเดียวกันหน่วยภาคพื้นดินของไทยก็ไม่ได้นิ่งเฉยกำลังพลพร้อมรถเกราะถูกผลักดันเข้าสู่ตำแหน่งยุทธศาสตร์สำคัญหลายจุดพร้อมตั้งด่านตรวจและจุดสกัดเพิ่มเติมเพื่อป้องกันการแทรกซึมหรือการเคลื่อนตัวของอาวุธผิดปกติทางฝั่งทะเลสาบและลำน้ำติดชายแดนเรือเร็วลาดตระเวนไทยก็ได้เสริมกำลังเต็มอัตราล้อมพื้นที่แนวเสี่ยงแบบ360องศาจนพื้นที่รอบชายแดนถูกควบคุมแน่นหนาราวกับปฏิบัติการจริงบรรยากาศชายแดนในช่วงนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่ก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของไทยอย่างมั่นคงการแสดงกำลังครั้งนี้ไม่ใช่การยั่วยุแต่คือการส่งสัญญาณชัดเจนว่าประเทศไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยทุกตารางนิ้วและจะไม่ยอมให้มีการละเมิดหรือ ท้าทายใดๆจากฝ่ายใดทั้งสิ้นทุกหน่วยงานยังคงติดตามสถานการณ์แบบนาทีต่อนาทีพร้อมยกระดับสู่ปฏิบัติการจริงทันทีหากความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามบานปลายเกินควบคุมป้ายเตือนวิดีโอนี้เป็นสถานการณ์จำลองเพื่อความบันเทิงไม่ใช่เหตุการณ์จริง